สวัสดีครับสำหรับ EP สาม ก็พบกับผมร้อยโทเวชประสิทธิ์สายเนตรผู้บังคับหมวดกองร้อยทหารช่างสนามกองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หกครับเนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการว่ากันว่าศิษย์ที่ดีต้องมีครูที่ดีแต่ครูของทหารนั้นก็คือพี่ๆของน้องๆที่เคยอบรมสั่งสอนถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ในระหว่างที่ท่านปฏิบัติราชการซึ่งเป็นคุณูปการให้กับหน่วยกองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หกตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับท่านเหล่านั้นนะครับได้สร้างคุณงามความดีและวีรกรรมในระหว่างที่ปฏิบัติงานกับกองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หกซึ่งท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับกำลังพลนะครับโอกาสนี้ในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการผมก็จะขอพาทุกท่านนะครับไปชมวีรกรรมและคุณงามความดีของท่านเหล่านั้นตามผมมาเลยครับ
สวัสดีครับผมพันตรีสมศักดิ์อนันต์ก้านตรงรองผู้บังคับฐานช่างกองพลกองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หกขออนุญาตเล่าประวัติพอสังเขปได้ดังนี้ได้เข้าสมัครสอบเป็นนักเรียนในสิบและสอบได้นักเรียนสิบสองปีในรุ่นที่สิบสามปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามได้เลือกเราฐานช่างก็ได้มาศึกษาที่โรงเรียนฐานช่างค่ายภาณุรังสีจังหวัดราชบุรีจบการศึกษาเมื่อวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าและได้บรรจุในหน่วยกองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หกตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าสำหรับลำดับก็คือปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกได้ทำการฝึกเป็นผู้ฝึกในการอาสาสมัครในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดได้ออกปฏิบัติการสู้รบเพื่อผลักดันกองกำลังต่างชาติที่ลุกล้ำอธิปไตยบริเวณช่องพระพลายจังอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้ปฏิบัติงานในชุดตรวจค้นทุ่นระเบิดกับระเบิดในหน่วยพลเรือนตำรวจพลเรือนทหารตำรวจที่ยี่สิบสี่ในการปฏิบัติงานเพื่อปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เราก็ได้เสียกำลังพลคนแรกของหน่วยที่คือชื่อของกองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หกก็คือพลทหารทวีศักดิ์ศาสตร์แก้วปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ผมได้ได้ขอพระบรมราชานุญาตในการอุปสมบทหนึ่งพรรษาจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้ร่วมสนับสนุนในการผลักดันกองกำลังที่ลุกล้ำอธิปไตยอำเภอบ้านกวดที่บริเวณช่องอบกจังหวัดบุรีรัมย์จากนั้นเป็นต้นมาก็ปฏิบัติงานในหน่วยกองกำลังสุรนารีเป็นเวลา สิบสอง ปีและได้เข้ารับการศึกษาการปฏิบัติงานการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจากฐานสหรัฐจำนวนสองรุ่นนะครับจากนั้นก็ปฏิบัติงานในหน่วยตรวจค้นและทำลายทุ่นระเบิดหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่สามจำนวนสิบห้าปีที่ผ่านมาสำหรับการปฏิบัติราชการก็ได้ในช่วงที่ปฏิบัติงานในหน่วยปกติก็มีการศึกษาเล่าเรียนและการฝึกครอบโกนจำนวนห้าครั้งได้ไปศึกษาที่ดูงานการปฏิบัติงานที่อินเดียและประเทศกัมพูชา
ครับจะเห็นว่ารองได้กล่าวมาว่ารองอยู่มาตั้งแต่ท่านผู้บังคับกองพันคนแรกเนี่ยผู้บังคับกองพันคนปัจจุบันอยากทราบว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ท่านรองมาอยู่นี่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
ตามจริงแล้วบก กองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หกหน่วยตั้งอยู่ที่ค่ายเป็นชิปสมัยเก่านะครับที่เป็นอาคารกองพันทหารช่างที่หกชั่วคราวซึ่งปัจจุบันเป็นค่ายสุรธรรมพิทักษ์นะครับซึ่งผมรายงานตัวกับผู้พันท่านแรกก็อยู่ที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ซึ่งเป็นอาคารชั่วคราวของกองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หกหลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาที่อาคารชั่วคราวของชมหกพลหกก็คือที่เป็นโรงนอนหน่วยฝึกปัจจุบันแต่ก่อนก็เป็นโรงบกชมหกอยู่ที่นั่นซึ่งการพัฒนาที่บกนี่ก็ผู้บัญชาแต่ละท่านก็ให้ความสำคัญในการปฏิบัติงานตั้งแต่ท่านแรกจนถึงท่านที่สิบสามก็มีการปรับปรุงและเพื่อการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ ของของหน่วยงาน
ครับผมขอสอบถามอนาคตหลังเกษียณนะครับว่าลองมีแผนยังไงบ้างในอนาคตบ้างครับ
การเป็นทหารกองบัญชาการก็คือพลเรือน
ครับ
มาเป็นทหารก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนการปฏิบัติจากเป็นข้าราชการ
ทหาร ครับ
มีน้องมีพี่มีผู้บัญชามีผู้ใต้บัญชาที่ปฏิบัติงานเมื่อจะเกษียณอายุมันก็ต้องมีการปรับตัวเองเหมือนกันไปเป็นพลเรือนซึ่งในขั้นต้นก็ไปปรับตัวที่วัดผาพยอมให้มันเข้ากับอันนั้นได้ในอนาคตซึ่งได้ติดต่อไว้ก็คืองานที่ตนเองมีพอมีขีดความสามารถก็คือการหน่วยงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดอาจจะอาจจะไปอยู่ในหน่วยงานของพลเรือนคาดว่าถ้า
ครับ อ๋อความเป็น ครับ
มีโอกาสไปได้ก็จะไปเพราะว่าในการปฏิบัติงานนั้นการปฏิบัติตนถ้าไม่มีอะไรทำเหมือนกับขาดคุณค่าของชีวิต
ก็คือเอาความรู้ที่เราเคยปฏิบัติงานมาก็คือยังเอาไปใช้ประโยชน์ได้อยู่ ก็คือ
นั่นแหละครับ
ยังเอาไปใช้ประโยชน์กับหน่วยงานในภาคประชาชนนี่ก็คือแนวทางในการปฏิบัติราชการหลังจากเกษียณของท่านรองผู้บังคับทหารช่างกองพลพันตรีสมศักดิ์อานันต์ก้านตรงครับขอบคุณมากครับ